ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นาริน
วันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับ เก้า เจาะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด ชุด สาม ตัว เก้าห้าศูนย์
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลิน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ